สวัสดีครับสำหรับ madutarot ในคลิปนี้จะเป็นการทำนาย ดวงลัคนา 12 ราศีต่างๆนะครับ โดยการทำนายนี้ เราก็จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของทุกท่านนะครับ อะไรก็ตามที่ทำนายแล้วมันมีประโยชน์มันถูกใจมันสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็ขอให้ท่านที่รับฟังรับชม น้อมรับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องmadutarotด้วยแต่ถ้าอันไหนฟังแล้วเราไม่ถูกใจไม่ชอบก็ไม่ต้องน้อมรับนะครับก็ถือว่าเป็นการรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเอาไว้นะฮะ เรามาต่อที่การทำนายในลัคนาราศีกรกฎหรือว่าราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเราจะลองเสี่ยงทายด้วยไพ่4ใบนะครับตั้งจิตตั้งสมาธินิ่งๆ แล้วลองดูกันนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มครับ เรามาดูกันนะครับว่าลัคนาราศีกรกฎจะได้ไพ่อะไรกันบ้างในเดือน พฤษภาคมนี้นะครับ ใบแรกนะครับได้ The Hermit นะฮะใบที่2ได้9ไม้ ใบที่3ได้3ดาบ ใบที่4ได้8ดาบ เอาละครับ ลองมาดูนะครับไม่ว่าจะทำนายออกมาจะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ตามนะครับเพราะว่าเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะอะไรที่มีประโยชน์ก็น้อมรับเอาไว้นะครับอะไรที่ไม่ชอบไม่ถูกใจก็ฟังไปเพื่อความบันเทิงแล้วกัน เริ่มต้นนะครับในเรื่องของการทำงานสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย สถานการณ์ไพ่ได้ The Hermit เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่า ท่านที่ลัคนาราศีกรกฎหรือชาวกรกฎทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องไปเตรียมตัว เพื่อศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการเรียนชัดเจนมากนะครับเรื่องการเรียนนะเรื่องการเรียนเรื่องของการทำงานนะครับบางคนอาจจะมี ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านเนี่ยต้องไปค้นคว้าคำตอบต้องไปหาความจริงบางอย่างต้องไปพัฒนาอะไรที่เรายังไม่รู้บางคนอาจจะถูก ส่งไปฝึกอบรมทั้งแบบตั้งใจไม่ตั้งใจนะครับบางคนอาจจะ มีโอกาสแล้วกันนะฮะมีโอกาสที่จะมีการหยิบยื่นเข้ามาหรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ ทุนการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ามันอาจจะไม่เป็นทุนมันอาจจะเป็นแบบสมมุตินะถ้าใครที่ทำงานอาจจะเคยเจอสถานการณ์เนี้ยคือมันมี หนังสือหรือมีเอกสารที่เป็นบอกว่าอบรมฟรีหรือหน่วยงานของท่านต้องเข้าไปอบรมเนี่ยโดยเฉพาะใครที่ทำงานราชการเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะ ตัวเราเองเนี่ยชาวกรกฎอาจจะโดนเลือกไปนะฮะไม่ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะครับอีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ มันมีไพ่เก้าไม้เกิดขึ้นอ่ะมันจะมีสถานการณ์ที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการทำงานนะครับ เราจะต้อง อัพตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ เนื้องานที่เราทำเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ยเราก้าวไปต่อได้ครับเพราะว่า เรามีไพ่เกี่ยวกับก้าวไม้นะฮะมันเหมือนกับว่าเราต้องรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เนี่ยมัน มี3ดาบกับ8ดาบด้วยอ่ะคือมันเหมือนกับว่าเรา ติดอ่ะเราติดอะไรบางอย่างที่ มันทำให้เราไปต่อไม่ได้หรือ อาจจะชะงักงันอะไรพวกนี้นะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันมี2กรณีนะ1ก็คือเราต้องไปศึกษาหาความรู้หรือพัฒนาตัวเองเพื่อให้จุดที่เราติดอยู่ตรงเนี้ย ไปต่อได้เช่น บางคนบอกว่าอยากจะไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยแต่ มันต้องมีผลการทดสอบภาษาต่างประเทศ อะไรพวกนี้ฮะเราก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพื่อทำให้สอบ เรื่องภาษาต่างประเทศเนี่ยสอบผ่านแล้วเราก็สามารถไปต่างประเทศได้ลักษณะนั้นนะครับนะฮะอันนี้คือกรณีที่1นะครับอีกกรณีนึงก็คือตัวท่านเองอาจจะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราทำไปแล้วแล้วเรากำลังรอคอยความก้าวหน้ารอคอยความสำเร็จ แต่มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่า มันไม่ออกสักทีอ่ะ มันไม่ออกมันไม่รู้ผลหรือมันเกือบจะรู้ผลแต่มันต้องมีเหตุให้หยุดกลางคันนะฮะเช่นกำลังจะถูก ประเมินหรือถูกผลอะไรบางอย่างประเมินผลงานหรือประเมินผลการเรียนหรือกำลังจะรอผลเรื่องของการเรียนต่อแต่บังเอิญมันมีเหตุทำให้กิจกรรมตรงนี้มันต้องชะงักเช่นระบบมีปัญหาหรือกรรมการไม่พร้อมหรืออะไรเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกกันเลยว่าในเดือนพฤษภาชาวกรกฎบางอย่างมันอาจจะต้องใช้การรอคอยนะครับรอคอยไปเรื่อยๆรอคอยอย่างแบบเบื่อๆเซ็งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้ ตัวไพ่มีทั้ง3ดาบแล้วก็8ดาบเนี่ยเป็นการบอกใบ้ว่า ชาวกรกฎนะในช่วงเวลานี้ พยายามอยู่นิ่งๆ อย่าไปสมมุติคุณไม่พอใจใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรืออะไรเนี่ยพยายามสงบปากสงบคำครับคือ เขาเรียกว่าอย่าแสดง reaction กับทันทีทันใดอ่ะเช่นสมมุตินะเราไม่พอใจเขาเรื่องนี้เรา จะตะโกนด่าไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะนะครับช่วงเวลานี้คือควรจะสงบเงียบๆก่อนนะครับเพราะว่ามันมีจากรูปไพ่เนี่ยเราลองเห็นว่า มันมีสถานการณ์ที่เหมือนกับโดนบังตาโดนปิดตาหมดเลยนะ คือความหมายคือบางเรื่องเราอาจจะไม่รู้เราไม่เข้าใจพอเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะไปตีโพยตีพายหรือไปแสดงอะไรออกมาบางทีเราอาจจะไม่รู้อะไรลึกๆไม่รู้เบื้องหลังไม่รู้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย เงียบ หรือว่ารอดูเหตุการณ์นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นศึกษาอะไรให้ดีๆก่อน นะฮะรอดูเหตุการณ์ อันปกติแล้วคลิปการทายตรงนี้นะผมจะไม่ค่อยทำนายเรื่องความรักมากนะครับแต่ว่า ไพ่รอบเนี้ยขอทายเสริมหน่อยนะเป็นพิเศษเลยสำหรับชาวกรกฎคือบางคนอาจจะมีเรื่องผิดหวังในเรื่องความสัมพันธ์นะ อันนี้ต้องบอกคือบอกตามหน้าไพ่นะครับคือมันอาจจะไม่เป็นไปดังใจอ่ะมันอาจจะไม่ถึงขั้น ผิดหวังอะไรแต่มันไม่ได้เป็นไปดังไม่ได้เป็นดังที่ใจคาดหวังครับจะทำให้เรามีความรู้สึกอยากจะ เฮ้ยฉันอยากอยู่คนเดียวฉันอยากปลีกตัวอยู่เงียบๆไม่อยากยุ่งกับใครเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาอย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักหรือความสัมพันธ์นะขอทายเพิ่มหน่อยเพราะปกติจะไม่ค่อยทายนะแต่หน้าไพ่มันออกมาชัดเจนในรอบนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเงิน เดือนพฤษภาชาวกรกฎเหมาะสำหรับเรื่องของการ ปรับการลงทุนที่มันมีความเสี่ยงน้อยลงครับ สำหรับชาวกรกฎที่เคยลงทุนอะไรที่มันหวือหวาเสี่ยงๆเช่นไปลงใน หุ้นที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่าพวกน้ำมันทองคำ นะครับหรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือนนี้เป็นการเตือนว่าท่านจะต้องกลับมาสู่ภาวะที่เป็นการลงทุนที่ปรับสถานะให้เป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำลงนะครับบางคนอาจจะคัดลอสก็คือยอมที่จะขาดทุนแต่ตัดเอาเงินก้อนมาเพื่อที่จะ ใช้เงินในการย้ายไปสู่การลงทุนที่มีเสถียรภาพมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นแต่อาจจะไม่หวือหวานะครับเพราะว่า The Hermit เนี่ย มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความ การปลีกออกห่างออกมาจากสิ่งที่เราเคยทำครับแล้วก็อยู่อย่างสงบเนาะมีไพ่เก้าไม้มีไพ่ที่สะท้อนถึงการลงทุนที่ต้องใช้ระยะเวลานานๆนะครับบางคนก็มองได้2มุมนะบางคนก็เสี่ยงสูงไปเลยแต่ลงนานๆกับลงแบบเสี่ยงต่ำแต่ว่ามันก็เซฟกว่านะครับเพราะว่า ตัวไพ่มันมี3ดาบกับ8ดาบ ถ้ามองเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ย ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคนะอันนี้ขอย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงจากการลงทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ย หน้าไพ่เตือนว่าระวังที่จะผิดหวังอกหัก แล้วอาจจะสูญเงินไปจำนวนมากแล้วก็ การบริหารเงินอาจจะไม่เกิดสภาพคล่องเท่าที่ควรเพราะว่าเราสูญเงินไปเป็นก้อนใหญ่ละสำหรับการลงทุนเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยชาวกรกฎไม่ควรทำอะไรที่เสี่ยงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ไพ่เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการปลีกวิเวก ค้นหาความรู้พิเศษนะครับการพัฒนาตนเองการฝึกจิตฝึกสมาธินะครับ ถ้าใครที่ล้มเหลวกับความสัมพันธ์หรือมีอาจจะไม่ถึงขั้นล้มเหลวแต่มีเหตุไม่สบายใจและไม่เป็นไปตามที่หวังเนี่ยช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการ อยู่กับตัวเองนะครับลองทบทวนตัวเองลองทบทวนความสุขของตัวเอง ลองพิจารณาใจตัวเองดูว่าสิ่งที่เราต้องการมัน มันใช่สิ่งนี้ไหมแล้วการที่ คนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการอ่ะมันเป็นความผิดของเขาหรือเปล่าอันนี้ลองต้องทบทวนดีๆนะครับหรือว่ามันเป็นที่ใจเรานะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาทางด้านจิตใจด้วยนะครับ พัฒนาวิชาความรู้พัฒนาจิตใจการปรับการลงทุนไปสู่ การลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำลงนะครับอันนี้ผมดูหน้าไพ่แล้วน่าจะปรับการลงทุนไปลงการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับส่วนใครที่ทำงานเสริมอะไรพวกนี้ถ้ามันเป็นการทำงานที่รอคอยเงินนานๆกว่าจะได้คือทำไปก่อนแล้วเงินมาทีหลังอะไรเงี้ยก็ทำในเดือนนี้ได้แต่อย่าเพิ่งหวังเรื่องเงินนะ แล้วก็เตือนนิดนึงนะครับถ้าจะให้ใครยืมเงินลงทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะผิดหวังสูงพอสมควรเลยนะในเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะก็ที่ทำนายไปไม่ว่าด้านดีหรือด้านไม่ดีก็พยายามจะ ให้ทุกท่านที่ฟังเนี่ยเกิดความมีมิติการมองในการทายดวงที่มีหลากหลายนะครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดก็ได้แต่ก็ระวังเอาไว้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นการทำนายสไตล์ช่องเรานะฮะเราอาจจะไม่ได้มองแต่ด้านดีเสมอไป นะมองทั้งด้านบวกและด้านลบตามหน้าไพ่แล้วกันนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องmadutarotด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ